วัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Xiaomi Redmi Pad Pro กับราคาที่พีซื้อมา 6,900 บาทผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ บางทีราคาอาจจะมีขึ้นมีลงเนาะส่วนตัวกับราคา rate ไม่เกิน 7,000 สับพีถือว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับ วันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูว่าหลังจากที่พี่ใช้งานมา 1 เดือนมันเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะพี่ผมทำการใส่เคสของยี่ห้อตัวซูดีเนาะซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากว่าใส่เคสอะไรครับพี่ใส่เคสของซูดีพี่ซื้อมาประมาณไม่เกิน 400 ครับเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อบอกเลยว่าบางทีอาจเจอของปลอมของซูดีครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พี่ซื้อมาใต้คลิปนี้เป็นของซูดีของแท้นะครับผมตัวนี้ซึ่งเป็นเคสที่พี่ชอบมากเลยอ่ะมันแบบตั้งง่ายๆผมตัวนี้ซึ่งตั้งได้อย่างง่ายเลยแล้วก็เวลาพกครับในการป้องกันตัวนี้มันมีแบบตัวรองดีมากเลยอ่ะซึ่งเป็นอะไรที่พีชอบมากครับผมในส่วนฟิล์มเนาะพีก็ติดอันที่พีแนบให้ด้านล่างนั่นแหละไปดูว่าผมว่ายี่ห้ออะไรนะครับส่วนตัวพีก็ติดฟิล์มรู้สึกว่าทัดให้มาในการติดตัวฟิล์มตัวนี้ก็ถือว่าโอเคในการใช้งานครับเดี๋ยวพี่ขอแกะเลยผมส่วนตัวนะอีกตัวที่คุ้มก็คือเจ้าตัว Xiaomi นะผมตัวที่เป็น Pad 6อ่ะก็ถือว่าคุ้มครับตัวนั้นในการใช้งานนะผมพี่จะให้ดูก่อนว่าเฮ้ยหลังจากใช้งานมา 1 เดือนแล้ว body มันเป็นไงบ้างผมในส่วนเจ้าตัวนี่ครับ Redmi Pad Pro ครับหน้าจอ 10.1 นิ้วหน้าจอแบบ IPS ผมตัวนี้ Refresh คือ 120 Hz ความชัดอยู่ที่ 2.5K นะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่สำหรับพีความสวยงามของหน้าจอเกรดสีของหน้าจอถือว่าดีพอสมควรครับตัวนี้ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากในการใช้งานครับเพราะว่าหน้าจอสีสันแล้วก็ขนาดใหญ่ดู Netflix เป็น L1 ในตัวนี้บอกเลยว่าสุดจัดมากผมตัวนี้เนาะนี่ครับให้ดูว่าหน้าจอมีความสวยงามมากเลยครับผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบมากขอบจอมันมีความบางครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีรู้สึกว่าใช้งานมา ตัวนี้ 1 เดือนน่ะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ happy มากครับผมตัวนี้ในการใช้งานมานะครับนี่ให้ดูครับนี่ให้ดูอันนี้พีใช้รุ่นคือ base model ผมตัวนี้นะครับพีใช้งานมาแรมตัวนี้พีใช้ตัวแรมให้ดูก่อนว่าแรมเท่าไหร่นะครับนี่ อันนี้พีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเป็น HyperOS หรือว่า NFC ครับพีใช้ก็คือความจุ 128 ผมตัวนี้ในการใช้งานสับพีก็ถือว่าเพียงพอกับแรม6 จิก พี่ว่าเพียงพอนะราคาไม่เกิน 7,000 แต่ CPU ให้มาคือบอกเลยว่าแรงมาก Snapdragon 7s Gen 2 ครับซึ่งบอกเลยว่าเป็น CPU ที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยในการทัดในการกดในการเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้ CPU คือแรงดีครับผมในการใช้งานครับแล้วก็พี่ชอบมากผมในเรื่องของตัวที่เป็นแบบว่าเฮ้ยเล่นเกมอ่ะพี่ได้ ROV บอกเลยว่าทัด ROV คือเป็นเกมที่แบบเล่น ROV บอกเลยว่าทัดคือดีมากครับเป็นอะไรที่เล่น ROV บอกเลยว่าสุดยอด Free Fire Map พีปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าหายห่วงในการใช้งานครับผมตัวนี้ แล้วก็ PUBG ครับ ถือว่า PUBG เนี่ยเปิด HD สำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอ แต่ CPU บอกเลยว่าแรงจริงครับ ลำโพงเป็นลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos บอกเลยว่าลำโพงคือสุดจริงนี่ครับสกิว่า Dolby Atmos ครับ แล้วก็มีตัวรูหูฟัง 3.5 ให้เราด้วย ถือว่าครบครันครับ พีชอบ body ของฝาหลังด้านหลังมาก รู้สึกว่า body มันมีความสวยงาม และการดีไซน์ที่ออกแบบได้ลงตัวมากผมตัวนี้เนาะนี่ อย่างสวยครับ ในการตัดขอบต่างๆครับ รู้สึกว่าดีไซน์มันออกแบบได้อย่างสวยงามครับผมตัวนี้ สวยจริงนะสพีถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานได้แล้วแบตครับ แบตให้มาตัวนี้คือ 10,000 มิลลิแอมครับ ในการ fast charge คือ 33 วัตต์สพีบอกเลยว่ากับชิปตัวนี้แล้วก็ run ในเรื่องแบตถือว่าจัดการความร้อนและจัดการพลังงานที่พี่ใช้มา 1 เดือน ถือว่าดีมาก ตัดต่อวิดีโอผ่าน Luma Fusion หรือว่าผ่านโปรแกรมต่างๆครับสำหรับพี run 1080p ก็ยังเพียงพอในการใช้งานครับผมมาพร้อมกับตัวนี้บอกเลยว่าสุดจัดมากในการใช้งานครับ ส่วนตัว Feeling ในการ touch พี่รู้สึกว่า 120 Hz อ่ะ touch คือดีจริง อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter ก็ถือว่าเพียงพอครับ หน้าจอตัวนี้คือหน้าจอ 600 นินสำหรับพีสู้แสงก็ถือว่าดีมากครับ พี่ผมจะขอให้ดูก่อนว่าเรื่องเสียงลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos ในการปรับสามารถปรับตัว Equalizer ได้ถึง 9 รูปแบบผมตัวนี้ ปรับเป็นล็อกเป็นแจ๊สซึ่งพีใช้งานมา 1 เดือนแล้วรู้สึกว่าในการปรับถือว่าปรับง่ายดีครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะ ดูครับ เสียงบอกเลยว่าเสียงแจ่มมาก
Feel slow, you can still go.
ดู
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
บอกเลยว่าเสียงโคตรดี ยิ่งพีผมใช้กับใช้พีอ่ะใช้คู่กับสมาร์ทโฟนของตัว Xiaomi ด้วย พีใช้ Poco M6 Pro บอกเลยว่าใช้คู่ตัวนี้คือมันสุดยอดมาก เวลาใช้ Hotspot ก็สามารถแชร์เป็น Wi-Fi 5 ให้กับตัวแท็บเล็ตได้ ซึ่งบอกเลยว่าดีมาก และอีกตัวนึงคือเจ้าตัว Redmi ตัว Note 13 คือใช้งานได้ดีมากใช้คู่กับตัวนี้ครับ บอกเลยว่า work มาก หรือว่าใครหามือถือที่แบบปล่อย hotspot ราคาไม่เกิน 2,000 เงี้ยก็ไปตัว Tecno Spark Go ของ4ครับ ถือว่าเป็นมือถือที่ปล่อย hotspot Wi-Fi 5 กับราคา rate 2,000 ได้อย่างสบายครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ อันนี้พี่ใช้งานมาหน้าจอ AMOLED ครับผมสีสันของหน้าจอคือสวยจริงครับ นี่ให้ดูครับ ผมจะเปิดหน้าจอให้ดูว่าเฮ้ยหน้าจอสามารถ support ในการเปิด 4K ได้ไหมครับ พี่จะขอเปิดสูงสุดใน 4K ซึ่งพี่ชอบในการใช้งานของตัว ROM มาก ROM มีความ smooth มากครับผมแล้วก็แบ่ง partition ของหน้าจอผมตัวนี้แบ่งครึ่งได้แล้วก็ multi window ในการ pop up ของหน้าจอได้ผมตัวนี้ ถือว่าเปิดได้สูงสุดก็คือตัวนี้ครับผม 4K 60 เฟรมครับผมตัวนี้ถือว่า support 4K ได้ แล้วก็ในการ support ในที่นี้ก็คือมันมีความไหลลื่นครับ หน้าจอบอกเลยว่าสีสันสบายหายห่วง ประสิทธิภาพของ CPU ครับ มันสามารถเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมที่เป็น Redmi Pad อะคือ 51%เลย จากเดิมตัวนี้ตัว Pro ตัวธรรมดาต่างกันเกือบเท่าตัวคิดดูความเร็วของ CPU แล้วก็ GPU ครับ ถือว่าแรงมาก CPU คือแรงจริง หัดพีใช้ตัว Redmi Pad ธรรมดาพีเคยใช้มา ถือว่ามันใช้งานดีมากเลยนะ แต่ตัวนี้มาตัว Pro บอกเลยว่าจัดเต็มมากกับราคา rate แบบ 6,900 ไม่เกิน 7,000 ที่พีซื้อมา บอกเลยว่าสุดจัดครับตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็เป็นตัวที่พีชอบมากเนี่ย partition ในการแบ่งครับนี่ครับแบ่งง่ายๆผมนะครับแบ่งแบบนี้ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเราก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของรูปภาพก็ได้ว่ารูปภาพที่เราถ่ายมาเป็นไงบ้างครับนี่ครับในการแบ่งหน้าจอพี่รู้สึกว่ามันมีการแบ่งหน้าจอที่ง่ายแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆสพีถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้นะนี่แบ่งดีมากครับขอชื่นชมเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ขนาดน้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากนะ571 กรัมสพีนะครับก็ถือว่าดีมากความบาง 7.52 มิลลิเมตรถือว่าความบางคือดีมากผมตัวนี้ในการใช้งานครับสพีรู้สึกว่าเป็นตัวที่เป็นใช้งานคือมันดีมากแล้วมันก็สามารถเพิ่มตัว micro SD card ได้สูงสุดคือ 1.5 เทราไบต์ก็คือ1เทราไบต์ก็ได้ผมก็คือไปหาตัว SD card 1เทราไบต์มาใส่อ่ะตัวนี้ก็ support ครับบอกเลยว่าดีมากผมในการ support พื้นที่แบบเพิ่มภายนอกได้เวลาบรรจุรูปจุเพลงต่างครับจุหนังตัวนี้คือบอกเลยว่าสะใจมาก พี่ชอบมากเลยอ่ะพี่รู้สึกว่า feeling ของมันดีใช้งานมา1เดือนรู้สึกว่าหน้าจอมันเป็นหน้าจอที่ผ่านมาตรฐานการรองรับจากตัว TUV ครับทำให้การลดแสงสีฟ้ามันส่งผลกับหน้า สายตาเรามากครับแต่พี่รู้สึกว่าตัวนี้คือมันเพียงพอมากครับผมในการใช้เสียบกล้องเนาะกล้องหน้า8ล้านกล้องหลังตัวนี้8ล้านสพีถือว่าใช้งานมาก็ถือว่ากล้องคุณสมบัติก็ถือว่าใช้งานได้นะกล้อง8ล้านนี่ครับ ถือว่าถ่ายรูปก็ให้ดูผมสดๆเลยนะครับถือว่าในการจับโฟกัสของรูปภาพและการกดชัตเตอร์ต่างๆครับมีสีสันที่คุณภาพขึ้นชื่อว่า ROM ของตัว Xiaomi ครับยังไงตัวกล้องก็ถือว่าออกแบบมาได้อย่างสวยงามและสวยสดงดงามครับผมซับกล้องหน้าพี่รู้สึกว่ากล้องหน้าตัวนี้ครับผมเป็นกล้องหน้าที่มีความไวผมตัวนี้เห็นไหมครับว่าไวดีมากไวตัวนี้แบบสุดยอด นี่ครับ วิดีโอผมวิดีโอก็สามารถถ่ายเป็น wide ได้ซึ่งบอกเลยว่ากล้องหน้าถือว่าดีมากแล้วการบันทึกเสียงไมค์ก็ถือว่าดีผมนี่ครับดูว่าพี่ถ่ายกล้องหลังให้ดูว่าผมตัวนี้ นี่ถ่ายเป็น 1080p 30 เฟรมครับ นี่ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอผม 1080p 1 2 3 4 5 6 7 8 เสียงไมค์นะไม่รู้ว่าเสียงไมค์จะเป็นไงบ้างนะครับ เวลาเราไปวิดีโอคอลเนาะเสียงไมค์ก็จำเป็นนะผมตัวนี้ ดูครับ ปึ๊บ นี่ครับพี่ก็ทำการเปิดเสียงก่อน ไม่รู้ว่าเสียงไมค์เป็นไงบ้างครับ อนุญาตทั้งหมดครับ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอผม 1080p 1 2 3 4 5 6 7 8 เสียงไมค์
เฮ้ยเสียงไมค์ดีนะ ถือว่าเสียงไมค์คุณภาพดีมากครับผมในการบันทึกเสียงเพื่อนเพื่อนหลายคนอยากไปบันทึกเสียงเนาะนี่ครับก็จะมาเนี้ยผมนี่อนุญาตให้เลย นี่ครับ อนุญาต สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาบันทึกเสียงตัวนี้ผมในการใช้งานผมเห็นว่าเราออกจากเมนูมันก็บันทึกให้เราครับผมถือว่าดีนะนี่ครับมาดู
สวัสดีครับพีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมาบันทึกเสียงตัวนี้ผมในการใช้งานผมเห็นว่าเราออกจากเมนูมันก็บันทึก
โหเสียงดีมาก โหเสียงถือว่าดีมากครับแล้วก็แบตตัวนี้คืออึดจริงแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันได้อย่างเพียงพอในการใช้งานครับบอกเลยว่าเป็นตัวแท็บเล็ตที่สามารถ support Wi-Fi เวอร์ชัน6 Wi-Fi 5 Wi-Fi 4 Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 GHz ก็สามารถ support ได้อย่างเพียงพอครับเพราะว่าตัวนี้เป็นชิปที่พี่รู้สึกว่ามันยังเร็วยังแรงแล้วก็ fast charge ได้อย่างเพียงพอครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมันจะเป็นตัว Xiaomi Pad 6 Redmi Pad SE Redmi Pad Pro หรือว่าตัว Xiaomi Pad 6S Pro ด้านล่างคลิปนี้แล้วก็สมาร์ทโฟนที่ราคาสุดคุ้มครับผมที่พี่แนะนำเลยว่าคือกดผ่านลิงก์พี่จะเป็นของแท้ศูนย์ Thai พยายามอยากค้นหาผมเพราะว่าของปลอมมันเยอะมากเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ